สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Lalin Town Lanceo Crib สอง บางนาสุวรรณภูมิค่ะ ซึ่งก็เป็นโครงการใหม่จากบริษัทลลิล Property จำกัดมหาชน ที่มาในรูปแบบของบ้านเดี่ยวและบ้านแนวคิดใหม่ค่ะ ซึ่งเราจะเปิด presale นะคะในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ จองในงานค่ะจะได้รับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษนะคะ เป็นส่วนลดและของแถมกว่า สามแสน บาท ย้ำนะคะ เฉพาะในงานนี้เท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษวัน presale ค่ะ ที่ Lalin Town Lanceo Crib สอง บางนาสุวรรณภูมินะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดของเรามาได้ทาง inbox ลลินแฟนเพจค่ะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม หก หก สอง เจ็ด ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ ภายในโครงการประกอบด้วยบ้านเดี่ยวและบ้านแนวคิดใหม่ในสไตล์ Modern Geometry ค่ะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปนิกชื่อดังชาวฝรั่งเศส เลอกอร์บูซิเย่นั่นเองค่ะ ที่ผสมผสานความสวยงามให้เข้ากับการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น ออกแบบพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ มาพร้อมกับ Flexible Function ในทุกแบบบ้าน ลงตัวกับทุกการใช้งานและเข้ากับยุค New Normal ค่ะ โครงการ Lalin Town Lanceo Crib สอง บางนาสุวรรณภูมิ รองรับเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครอบครัว เพื่อความเป็นส่วนตัวไม่แออัด โดยแต่ละซอยค่ะจะวางบ้านให้อยู่ไม่เกิน แปด ครอบครัว และมีสวนสวย Geometry Style พร้อมคอนเซปต์ธรรมชาติบำบัด Let Nature Heal ให้ธรรมชาติบำบัด ด้วยกลิ่น สีสัน เสียงและสัมผัส ของพันไม้และดอกไม้ และ landscape ของสวนที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร พร้อมคลับเฮาส์ ฟิตเนส วิวพาโนรามา และ co-working space เพื่อความสมบูรณ์แบบในการใช้ชีวิตใน Lalin Town Lanceo Crib บางนาสุวรรณภูมิค่ะ โดยภายในโครงการจะมีแบบบ้านด้วยกัน สี่ แบบค่ะ แบบบ้านโมเน่ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ตั้งบนที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ซึ่งสามารถปรับใช้เป็นห้องทำงาน มินิออฟฟิศ หรือห้อง home theater ได้ หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ ที่สามารถใช้เป็นห้องนอนล่างได้ด้วย ครัวแยกสัดส่วน ระเบียงชมวิว และที่จอดรถ หนึ่ง คัน แบบบ้านเลอนัว มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ตั้งบนที่ดินเริ่มต้น สามสิบเก้า ตารางวา เป็นบ้านหลังใหญ่เพิ่มสเปซ ให้ทุกพื้นที่ใช้สอยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในยุค New Normal มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร ครัวแยกสัดส่วน ระเบียงชมวิว และที่จอดรถ สอง คัน แบบบ้านดูชอง เป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร ตั้งบนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยวที่เพิ่มพื้นที่ส่วนตัวให้กับทุกคนในครอบครัว มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร ครัวแยกสัดส่วน ส่วนเตรียมอาหาร ระเบียงชมวิว และที่จอดรถ สอง คัน แบบบ้านโกแกง เป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร ตั้งบนที่ดิน ห้าสิบห้า ตารางวาขึ้นไป เป็นบ้านหรูพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ ทั้งภายในและภายนอก พร้อมฟังก์ชันเหนือระดับที่ปรับการใช้สอยได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมห้องอเนกประสงค์ที่เป็นได้ทั้งห้องทำงาน และห้องพักผ่อนของครอบครัว หรือห้องนอนชั้นล่าง ทำให้บ้านนี้มีฟังก์ชันถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร ครัวแยกสัดส่วน ส่วนเตรียมอาหาร ระเบียงชมวิว และที่จอดรถ สอง คัน สำหรับโครงการ Lalin Town Lanceo Crib สอง บางนาสุวรรณภูมินะคะ จัดได้ว่าเป็นโครงการบ้านที่อยู่บนทำเลที่น่าอยู่ที่สุดในโซนบางนาลาดกระบังค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่ไม่ไกลจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ บนถนนศรีวารีน้อย บางนาตราดกมสิบแปด หรือซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ ค่ะ ใกล้แหล่งงานแหล่งช้อปปิ้ง เช่น เซ็นทรัลวิลเลจ สยามพรีเมียมเอาท์เลท เมกะบางนา โลตัส และตลาดไลฟ์สไตล์ อย่างเช่นตลาดสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ที่เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทาง เส้นทางหลักค่ะ บางนาตราด โดยมีมอเตอร์เวย์นะคะ ที่จะพาคุณมุ่งไปสู่เมืองได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าจะออกนอกเมืองไปเที่ยวชลบุรีก็ง่ายดายค่ะ หรือว่าจะเป็นวงแหวนรอบนอกนะคะ ที่มุ่งหน้าไปสู่พระรามสองและบางปะอิน และเส้นทางที่สองค่ะ ถนนลาดกระบัง โดยมี Airport Link นะคะ ที่เป็นการเดินทางสาธารณะ ที่เชื่อมต่อเมืองที่สะดวกสบายและรวดเร็วค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนบางนาลาดกระบังนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ กับโครงการ Lalin Town Lanceo Crib สอง บางนาสุวรรณภูมิค่ะ ที่เราจะเปิด presale กันในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ จองในงานจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษ เป็นส่วนลดและของแถมกว่า สามแสน บาทค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าเฉพาะในงานวัน presale นี้เท่านั้นค่ะ ที่โครงการ Lalin Town Lanceo Crib สอง บางนาสุวรรณภูมิค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมมานะคะ และฝากไว้ด้วยค่ะ คิดถึงบ้านสวยคิดถึงเรา ลลิน Property บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดีค่ะ